แปลกใจ ตัวเราเสียจริง เหตุใดผู้หญิงเขาจึงไม่อยากเลี้ยวมอง ทั้งที่ผมก็ไม่หยิ่งจองหอง แต่หญิงไม่มองมันแปลกใจเสียจัง ผ่านมาลงเรียนชั้นใหญ่ จบ8 ปีกลายวิทยาลัยบางขวาง ซ้ำยังมีฉายาว่าเด่นตารางแม้ช้ำใจเสียจังผู้หญิงยังไม่อยากมอง ทั้งที่ผมก็เป็นชายเต็มตัวเรื่องไฮโลโบทัวอีกไพ่เพและพอง ฝิ่นกัญชาและสุรายาดองผมนี่กล้ารับรองว่าเรียนมาจบครบครัน หากหญิงคนไหนไร้คู่ก็จงตรองดูแล้วรีบติดต่อกับฉัน คือรอช้าเดี๋ยวจะไม่ทันการเพราะคนอย่างฉันใครๆก็อยากได้ คุณสุภาพสตรีที่เป็นสาวแก่แม่ไม้ทั้งหลายครับคุณเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่ต้องการเลือกคนดีๆเช่นผมแต่ก็ยังหาไม่ได้ถ้าเช่นนั้นแล้วก็โปรดฟังทางนี้ให้ดีๆบัดนี้มีชายที่ดีเลอเลิศคนหนึ่งพร้อมแล้วที่จะให้คุณเลือกโปรดจองด่วนเพราะมีจำนวนเพียงคนเดียวเท่านั้น โดยไม่ต้องชำระเงินล่วงหน้าหรือผ่อนส่งใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่คุณนำทองหยองเงินกระเป๋าหนักๆติดตัวมาด้วยในวันสมัครเท่านั้นผมก็จะรับสมัครคุณเป็นคนแรกแล้วคุณก็จะได้ชายที่มีปริญญาพ่วงท้ายถึง10 ประการคือ 1. เพ 2. พอง 3. จับยี่กี 4. ไฮโล 5. โป 6. ถั่ว 7. น้ำเต้า 8. เต๋า 9. ฟิน 10. กัญชา หากหญิงคนไหนไร้คู่ ก็จงตรองดูแล้วรีบติดต่อกับฉัน คือรอช้าเดี๋ยวจะไม่ทันการเพราะคนอย่างฉันใครๆก็อยากได้